ด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Tonnahm Channel กันนะ วันนี้จะมาเล่นเกม
เยี่ยม
ป๊อกป๊อกกันเนาะ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลย พี่เดชจะเป็นคนถ่ายนะคะ เริ่มแล้วนะคะ
โอเคก่อนอื่นเลย
พี่เดชจะ
อ้าวพี่เดียวตั้ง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 
พี่อู๋จุนถ่ายคลิปใหม่แล้วนะ
ใช่พี่หมูจุน
พี่เดชเริ่มเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าไปที่โหมด รูปภาพก่อนนะคะ
เข้าไปที่
ปากจุ๊บก่อนนะคะ
ใช่
อาจจะกดโหมดหนึ่งก่อนนะ
ใช่ก็จะต้องกดโหมดใช่เปล่าพี่ ใช่เปล่าพี่เดล
ใช่ค่ะ
ใช่วันนี้มีแขกรับเชิญนั่นก็คือพี่เดลนั่นเองนะ
พี่เดียวกดอยู่นะคะ
ใช่ตอนนี้ใครที่อยากมาหา เราที่พิกโลกก็สามารถมาได้นะ
ไม่ใช่โฆษณาไป
Oh my god
กดใหม่
โฆษณาโอเค
แล้วก็เข้า
โฆษณามาเป็นบ้าเลย
ไหนวิดีโอไม่เห็นเลย มาแล้วมาแล้ว เราจะกดแล้วนะคะพอยนี่คือ
มันจะมีพอยอยู่ตรงนี้
นี่พี่เดียวขอทำข้างๆ
ใช่ เราจะทำให้มันสวยๆเลยใช่ไหมพี่เดล
ใช่ค่ะ พี่อู๋จะถ่ายคลิปจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
พี่เดลพี่เดลจะเปิดกล้องหรือไม่เปิดก็ได้ตรงเนี้ย
เปิด
เอาเปิดกล้องคนเนาะ
ใช่เปิดอยู่
โอเค
ตอนนี้พี่จะกดโหมดแรกอยู่นะคะ
เราจะ
จะเป็นโหมด
เป็นหมดปาก
พี่จะทำไปสองเลเวลนะคะ พี่เดวมีช่องของน้องต้นน้ำด้วยนะคะ แต่น้องต้นน้ำลงคลิปแค่วันจันทร์น้องไม่ได้ลงนะใช่ไหม
วันจันทร์ใช่วันนี้วันจันทร์ไม่ได้ลงเฉพาะลงแค่วันหยุด
ไม่รู้
แต่ว่าวันที่เราถ่ายคลิปยันเดเระอะใช่เปล่าตอนที่เราถ่าย
ทุกคนเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคนที่ปอกไข่ได้สวยไม่ติดเปลือกจะเป็นคนที่สมหวังในความรัก
โอ๊ย
โอ้โหทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยหืมจะไม่ทนแล้วนะ
ไม่ทนแล้วนะอะไร
อึ๊บอึ๊บ
ตอนนี้นะคะเข้าโหมดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเสียงอาจจะก้องหน่อยนะ
โอเคเราจะ โอเคพี่เดลมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะพี่เดลรอเดี๋ยวหนูจะ ใช้อันนี้ก่อน ใครที่อยากให้มันเป็นแบบ นี้นะก็วงไว้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะแล้ววงไว้ก่อน
ใช่
เราจะเริ่มแล้วนะคะ ทำตัวหน้าก่อนนะคะ ตัวข้างในจะเป็นสีเนื้อกับสีส้มนะคะ สีเนื้อก่อนแล้วก็ตรงกลาง ทำภายในเสร็จภายใน10 นาทีเท่านั้นนะคะ
ใช่
เพราะว่าพี่จะต้องไปกินข้าวข้างนอกนะคะ
ใช่เราจะต้องไปกินข้าวข้างนอกเพราะว่าวันนี้เราจะต้องทำให้เสร็จในเวลาเร็วๆเลย
เดี๋ยวพี่จะต้มมาม่ากินนะคะทุกคน เดี๋ยวแจกสูตรมาม่าด้วยว่าทำยังไงมั่ง นะถ่ายคลิปให้พี่เดชได้ไหมครับวันนี้
ได้ครับ
ถ่ายคลิปทำมาม่า
อ้าวโอเค
โอเคไหม
Best no Wi-Fi game for long flights part
พี่เดวทำ
69.
วันนี้เราจะมาช่วยกันนะ คลิปที่ยังไม่มีพี่เดลคือ วันนี้คือคลิปแรกคือของพี่เดลเลย
ต้นน้ำกำลังทำอะไรปากกาต้นน้ำนั่นเองนี่เอ้ยเห็นหน้าเราด้วย
ใช่ จะมาเป็นปากกาสีน้ำเงิน
ฮะ วอ
โอเค
เอาวอ ตอนอย่าพึ่งนะพี่เดวเอาวอแป๊บนึงนะ
เราก็จะ ให้ใครอยากเล่นเกมนะก็มาตรงนี้ได้เลยนะ ที่เป็นรูปอันนี้นะ นี่ จะเป็นรูปอันนี้ที่เราวงไว้สำหรับในวันนี้ รูปอันนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เดลมาก่อน อ้าวพี่เดลมานี่แขกรับเชิญ อ้าวอันนี้คือจะเป็นแบบนี้เลยนะ ที่เราวงไว้ใครอยากเข้าแอปนี้เลยนะ มา
เดี๋ยวเริ่มมาค่ะพี่เดวมาแล้วเมื่อกี้ไปเอาวอลมา
มาแล้ว
อ้าวทำต่อเลยพร้อมไหมนะ
โอเค เราพร้อมแล้วด้วยการระบายสีของตัวเอง
เดี๋ยวพี่จะทำมาม่าให้ดูนะว่าจะใส่อะไรมั่ง
ว่ามันจะสำเร็จไหม โอเคแล้วก็เก็บตังค์เลยครับ
ดูนะมันจะเป็นยังไง พี่จะทำเองเลยนะ
อู้ เฮ้ยพี่เดวมันมีเก็บค่าระบายสีด้วย
ใช่เดี๋ยวพี่จะเลือกหมวดอื่นให้ดูนะคะ
ใช่จะอันนี้เป็นโหมดที่2
หมวดที่สองต่อไปหมวดที่หนึ่ง
อันนี้เป็นโหมดที่1เท่านั้น แต่ว่าพยายามจะต้องโหมดที่2อะนะ ก็เพราะว่าเราเล่นโหมดนี้จบแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้แหมมันจะมีหลายโหมด จะมีโหมดถึง เท่าไหร่ก็ได้แบบว่าถ้าเราอะมีโหมดหมดแล้วใช่เปล่าเราจะแบบว่าเราอยากเริ่มเล่นใหม่ใช่เปล่าเราต้องไปที่โหมด1อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นอยากเปลี่ยนรูปใหม่ครับ
ครับ
กดตรงไหน
โอเคก็
ตรงนี้
A ไม่ใช่ A
เอาใหม่ได้ต้นน้ำกำลังนางกำลังเลือกพอยให้พี่
Ready for a challenge? Check out Sticker Book Puzzle.
โอ้ยโฆษณาอีกแล้ว
See your
แม่เอ้ย
ได้ พี่จะโหมดถ่ายจันทร์ถึงศุกร์นะคะเดี๋ยวพี่จะ
โอ้ย
แอปคัลเลอร์ทานน้องต้นน้ำไม่ได้โหลดนะคะเพราะว่าโทรศัพท์น้อง
โทรศัพท์ของเราจะ
เป็นแท็บเล็ตอยู่แล้วนะคะตอนนี้
ใช่จะเป็นแท็บเล็ตแบบไม่ใช่พับนะแต่ว่า ตอนที่เราอยู่ป.3 เราจะซื้อ โทรศัพท์ iPhone 15
พี่จะเลือกโหมด ช็อกโกแลตนะคะแต่พี่จะเลือกโหมด
ทุกคนใครอยากได้ iPhone 15 ต้องเก็บตังค์ให้เยอะๆก่อน
จะเลือกเป็นอันนี้นะคะเป็นไอติมนะคะ ตอนนี้ทำโหมดแรกนะคะ จะทำมาม่าให้ดูนะคะ ให้ทุกคนเลยนะ
โอเคก็จะมีเสียงขึ้นแบบนี้พอที่เราทำครบแล้วอุ้ยมันจะมีกล่องรางวัลนะเราได้เล่นมาหลายปีแล้ว
เฮ้ยกูเจอเหยื่อแล้วกูเจอเหยื่อแล้วมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอมึงหนีหนีหนีเหรอหนีเหรอ
พี่เดวขออนุญาตกดออกสักแป๊บนึงนะคะ
อันนี้แค่เกมใหม่นะครับ
ก็เพราะว่ามันโฆษณาก็เพราะว่าเราเกลียดโฆษณา
วันนี้เข้า
ไปกดแอปนี้
กดแอปนี้นะคะแอปที่2นะคะพี่จะทำไปเยอะมากแล้วนะคะ
ใช่พี่เดวอะถอยก่อนเดี๋ยวหนูจะ อ้าวใครแบบว่า ใครอยากเล่นนะก็
ไปเลือกไปหาโหมดที่2ก็ได้นะคะ
จะ ใช่ จะมีแต่ว่า ถ้าหมดแล้วมันจะมีอันนี้นะ มันจะมีอันนี้ให้ทุกคนให้มันต้องใช้เงินหรือโฆษณาหนึ่ง นะ
พี่เราหิวมาม่ามากเลยตอนนี้
เราก็ เลยจะไป
ต้มมาม่าให้ดู
ต้มมาม่า โอเคแล้วก็ จะมาดูกันเลย อ้าววันนี้มีแขกรับเชิญนั่นก็คือพี่โมเดลนั่นเองเป็นอยู่ป.6
ครูชื่อครูเปียวนะคะทุกคน
ครูเปียวสอนยศ
สอนยศ ครูประจำชั้นห้องพี่เดวเลยนะคะ ครูเปียวสอนยศ ครูเปียวไม่มีแฟนนะคะครูเปียวโสดนะคะ อยากชอบครูเปียวก็
ใช่
ในเลขไอจีครูเปียวมาได้เลยนะคะเปียวสอนยศนะคะ
ตอน ที่พี่เดวเป็น พี่เดว พี่เดวเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังหน่อยสิว่าตอนเป็นเด็กทำอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย
ตอนเป็นเด็กนะคะพี่เดวจบเรียนมาตั้งแต่อายุ10กว่าประมาณตอนที่จบป.6 เนี่ยพี่เดว
จะเป็นรูปแบบนี้ จะ
ถ่ายคลิป
โอเค บ๊ายบายทุกคน